สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ ten minute podcast นะครับก็วันนี้จริงๆผมอยากทำคลิปนี้นานแล้วเว้ยนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมีโอกาสได้ทำเนาะก็คือ การตั้งคำถามว่าทำไม เอ่อคนถึงไม่สนใจโยคิชหรือว่าทำไมโยคิชถึงไม่ดังทั้งๆที่เก่งมากถึงมากขนาดนี้นะครับเอ่อซึ่งผมจริงๆก็ผมว่ามันมีหลายคำตอบที่มันรวมกันที่มันรวมกันแล้วมันกลายเป็นแบบ ก้อนวงกลมใหญ่ๆเนาะที่ที่ที่ทำให้โยคิชไม่ดังหรือว่าไม่ไม่ได้เป็นที่รู้จักนะครับอ่ะถ้าถ้าเปรียบเทียบกับ star คนอื่นๆโอเคป่ะเราเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับแบบว่าเอ่ออิชสมิธหรือว่า เอ่อไปเปรียบเทียบกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผู้เล่น role player role player อย่างแบบ Herb Jones หรือว่าอะไรเงี้ยนึกภาพออกไหมเออแต่เราเปรียบเทียบกับ star ด้วยกันว่า ทำไมเขาไม่เป็นที่สนใจเลยแม้แต่น้อยนะครับเอ่อโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะเข้า NBA Finals นะฮะอ่าทีนี้ คืออันนี้แบบเป็นคลิปวิเคราะห์จริงจังเลยนะแบบไม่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 ได้แบบว่าจะ พูดเล่นหรืออะไรนะเออแต่ว่าในลองมาวิเคราะห์จริงจังว่าทำไมเขาถึงไม่ดังอย่างแรกเลยนะผมว่าเอ่อเขา draft เข้ามาด้วยอันดับที่สี่สิบเอ็ด นะครับ เริ่มแรกตอนเข้ามาในลีกเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจแล้วถูกไหมเริ่มแรกในลีกก็ไม่มีใครสนใจแล้วเพราะว่าเป็น draft อันดับที่สี่สิบเอ็ดนะครับเอ่อรูปร่างอ้วนท้วมมาจากเซอร์เบีย media หรือว่าสื่อของอเมริกันก็ก็ไม่ได้ force ที่จะ ต้องไปยุ่งกับผู้ชายคนนี้นะครับแต่ทีนี้พอเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาโชว์ความเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็อาจเริ่มมีความ hype ขึ้นมาบ้างนะครับใช้คำว่าขึ้นมาบ้างนะเออทุกคนก็เอ่อเริ่มรู้จักนิโคล่ามากขึ้นแต่ทีนี้ คำถามคือเฮ้ยเขาได้สอง เอ็ม วี พี แล้ว แต่ประเด็นคือทำไมยังมีคนที่ เอ่อรู้จัก เอ่อลอนโซบอลลาเมโลบอลมากกว่าทางด้านของนิโคลาโยคิชอีกถูกไหม อย่างแรกเลยคือผมคิดว่าจริงๆแล้วเดนเวอร์นักเก็ตส์ไม่ใช่ ทีมที่เป็นตลาดใหญ่ขนาดนั้นอยู่แล้วนะเออโดยเฉพาะในเมืองไทยผมผมคิดว่านะมันเป็น small market team นะครับจริงๆมันไม่ได้ small หรอกมันก็ปานกลางอ่ะแบบไม่ได้ high เหมือนเลเกอร์กับเซลติกนะเท่าที่ผมเข้าใจ ทีนี้ประเด็นนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีอีกเยอะแยะเลยนั่นคือถามว่าเอ้าแล้วทำไมคาร์เมโลแอนโทนีถึง ถึงได้รับความสนใจขนาดนั้นทั้งๆที่เขาก็อยู่เดนเวอร์นักเก็ตถูกปะแต่ประเด็นคือ คาร์เมโลแอนโทนีถูก draft เข้ามาด้วยอันดับที่สามถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ lebron james ดาโกมิลิยิสเอ่อทางด้านของเอ่อคาร์เมโลแอนโทนี ดีเวดคริสบอชอะไรประมาณนั้นอะเทือกๆนั้นนะครับ อันนั้นคืออันนั้นคือ narrative ที่แตกต่างกันมาก ๆ ถูกปะถามว่าทำไมคาเมโลอยู่เดนเวอร์คนเขายังรู้จักเลย นั่นก็เพราะว่าตัวของคาเมโลเองถูก hype จากสื่อด้วยอยู่แล้ว เขาเล่นอยู่ในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะครับ แล้วแล้วประเด็นคือคาเมโลก็เขาเรียกว่าอะไรอะโหดมาก ๆ อยู่แล้วตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น ถูกไหมคนก็จะรู้จักแล้วคนก็จะโอเครู้ว่าคาเมโลแอนโทนีคือใคร แล้วเขาพาผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ เขาน่าจะพา Syracuse Orange นะครับ ทีมใน เอ็น ซี เอ เอ ได้แชมป์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น narrative เรื่อง narrative นี่ก็เรื่องใหญ่คือตั้งแต่เข้าลีกมามันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะ ระหว่างถ้าถ้าถามว่า เอ้าเดนเวอร์เป็น small based on ว่าเดนเวอร์เป็น small market team ทำไมคนถึงรู้จักคาเมโลแอนโทนีเยอะ อันนี้แหละครับ คือความต่าง narrative ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดย media ที่มันเป็นของอเมริกาอยู่แล้วนึกภาพออกปะต้นทาง media จริงๆ มันคืออเมริกา เพราะฉะนั้นผมว่า narrative ต่างๆ การเห็นความสามารถต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันคนละโยชน์เลยเนาะผมผมเลยยกเรื่องนี้มาด้วยว่าเรื่อง narrative ก็เป็นส่วนหนึ่งมาก ๆ เหมือนกันที่ทำให้ทางด้านของโยคิชไม่ดังนะครับอ่าทีนี้นอกจากนั้นเสร็จปั๊บโอเคได้สอง final เอ้ยได้สอง final ขออภัยครับ ได้ได้ เอ็ม วี พี สองครั้ง แต่ทำไมคนก็ยังไม่รู้จักถูกไหมอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตลาดไฮไลท์และบุคลิกนิสัยส่วนตัว ผมใช้คำนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าที่คนรู้คือเอ่อลาวาบอลลูกลูกของเขาก็คือลอนโซบอลกับเอ่อลาเมโลถูกไหมโอ้โห ถูกรู้จักเป็นอย่างมาก ผ่านการตีกระแสผ่านสื่อนะครับโอ้โห hype hype กันเหี้ยๆ hype hype กันแบบ โอ้ไม่ย้อย hype กันเกินอ่ะ เออ นะครับ แต่ประเด็นคือ Market ของนิโคลาโยคิชมันต่ำมาก ถูกไหม เพราะฉะนั้นคนก็เลยไม่ให้ความสนใจ การสัมภาษณ์กับสื่อ หรือว่าการการที่สื่อจะเอามาตีข่าวได้ มันมันน้อยมาก โดยเฉพาะถ้านับกับ personality ของโยคิชอะโอ้คุณคุณทำ stat นี้ได้ คือทุกวันนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นนะ คือเขาไม่ได้พูดอะไรที่เสียดสีคนอื่น เขาเขาเป็นค่อนข้างเป็นคนที่อ่อมน้อมถ่อมตน แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอะนึกภาพออกไหมแบบอย่าง final ล่าสุดอะเอ้ยคุณคุณได้เท่านี้เท่านี้นะอ๋ออ๋อโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรเออแล้วแล้วแล้วมันก็เล่นไปนึกภาพออกปะคือมันไม่ได้มีอะไรให้ media แม่งไป get attention อะเอาเอาง่ายๆเลยอะถ้าถ้าผมเทียบกับตัวอย่างอย่างแบบว่า เอ่อจามอแรน I'm fine in the West แม่งสื่อแม่งทุกสื่อพร้อมที่จะลุมตะครุบเว้ยโอ้ยโอ้ย I'm fine in the West I'm fine in the West ตีข่าวแตกย่อยลงไปอีกแบบ โอ้จา I'm fine in the West จริงไหม ไปเปิดสถิติดูซิว่า Grizzly ดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ไปดูซิว่าเอ่อสถิติของจามอแรนอย่างนี้หรือเปล่า ไปดูว่าเฮ้ยที่ผ่านมาจามอแรนเป็นไงบ้างกับการเล่นฝั่ง West แค่คำว่า I'm fine in the West อะแม่งแตกได้เป็นสิบได้เป็นร้อยคอนเทนต์ทั้งณตอนนั้นกับในอนาคตอย่างที่ทุกคนรู้กันอ่ะหลังจาก Grizzly โดน Lakers ตกอ่าตบตกรอบ I'm fine in the West แม่งเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถูกปะมันเป็น unlimit unlimit ไม่ใช่แบบมันคือ unlimit content อะคุณใช้เท่าไหร่ก็ได้ คุณคุณใช้ได้เสมอเลยเว้ย ถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นนิโคลาโยคิชไม่มีอะไรแบบนี้ เขาไม่สามารถเอ่อ got media attention ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ถูกไหมครับ เพราะเพราะว่าแม่งก็แค่ทำ triple double โง่ๆของแม่งไปเล่นในระดับสูงที่คนอื่นไม่สนใจของแม่งไปนะครับ ทีนี้เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือไฮไลท์ทุกคนสังเกตป่ะว่าแบบไฮไลท์มันมีส่วนอย่างมาก ต่อการตัดสินใจว่าคนไหนเก่งหรือไม่เก่ง ให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ จามอแรนผมเคยพูดไปแล้วว่าเอ่อที่ที่คนมัน got attention จามอแรนเพราะว่าอะไรฮะอ่าอย่างแรกในอเมริกา เพราะว่าเขาเป็นคนอเมริกา of course อะมันมัน of course อยู่แล้วนะคือคือเรื่องนี้มันผมว่ามันปฏิเสธยากเนาะเรื่องเรื่องเชื้อชาติ คือไม่ใช่ไม่ใช่การเอ่อมันมันไม่ใช่การเหยียดผิว เหยียดเพศ เหยียดเหยียดอะไรทั้งนั้นอะสำหรับผมนะ แต่มันคือการอวยชนชาติฝั่งตัวเองนึกภาพออกป่ะเวลารุยฮาชิมุระ เวลาคนญี่ปุ่น คนเอเชีย แบบฝั่งเนี้ยเออไปเล่นทำไมมันถึง got attention จากคนบ้านเรา ถูกไหมมันมันคือเรื่องปกติสำหรับผมนะ มันมันคือความ bias ส่วนบุคคลของมนุษย์ที่พยายามจะดันเหมือนเหมือนเหมือนมันอารมณ์พรรคพวกอะว่ากูจะดันมึงให้สูงขึ้น ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผมมันมันคือเรื่องจริงแหละ ผมว่าเรื่องนี้มันปฏิเสธไม่ได้ แต่แต่เรื่องไฮไลท์เนี่ยเออมันคนละเรื่องกับอันนั้น เรื่องไฮไลท์ที่ผมจะบอกคือ เฮ้ย จามอแรน sky high มาก กระโดดทีนึงแบบทุกคนแม่งแบบอย่างเงี้ย เชี่ยจามอแรนรวดเร็ว drive lay up นี่ดิวะ นี่ดิวะแบบมันเขาแล้วบวกกับ narrative ด้วย This is Derrick Rose สองจุดศูนย์ หรืออย่าง Stephen Curry ยิงสามแม่งแบบ โอ้ยนี่แม่งคือแบบ ระดับ god แล้ว lebron james โหร่างกาย ร่างกายเหนือมนุษย์ โหนี่มันแท้ง นี่มันคือร่างแท้ง นี่มันคือร่างทอง อะไรก็หยุดเขาไม่ได้แล้ว นึกภาพออกไหม หรือใครอีกอย่างที่ทุกคนเอ่อเจ้าแห่งไฮไลท์เอ่อเดม Dame Time Dame Time ยิงสามไกล โอ้นี่มันสุดยอดเลย ผู้เล่นคลัชนึกภาพออกปะแต่ประเด็นคือโยคิชไม่มีสิ่งนั้น หรือแม้แต่จะเปรียบเทียบกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ก็ได้นะ เชเนี่ยสถานการณ์คล้ายๆโยคิชคือไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่โยคิชทำคือไถไถไถเออ ยิง mid-range เออ pick and pop สามเออ มีไหมคำว่า athleticism ไม่มีทุกคนยังด่าทุกกันทุกวันนี้เลยว่า โอ้ no athleticism เออไม่มีความเป็นนักกีฬา ช้า น่าเบื่อ เอ่ออะไรอีกอะแบบลูก dunk อะลูก dunk ก็คือแบบ เอาง่ายนะ ถ้าเลือกมาร้อยลูก dunk อะผมว่าลูก dunk ของโยคิชไม่ติด top ร้อยใน season ทุก season อะไม่มีติดแน่นอน ถูกปะแล้วทุกลูกก็อย่างเงี้ย เออ hook shot ไถไถไถยิง อ่า สิ่งที่จะมีไฮไลท์ได้ที่สุดของโยคิชก็คือ passing skill ถูกปะเออ แต่แต่ประเด็นคือ ประเด็นคือคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นแค่ flashy flashy passing skill คนไม่ได้รับรู้ถึงว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อว่าว่ามันสุดยอดแค่ไหนเนาะแต่แต่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือ มันก็วนกลับมาเรื่องเนี้ย ผมจะพูดรวมๆเลยเนี่ยว่า หลาย ๆ อย่างอะ personality อะผมถามคำเดียว ลาเมโลกับโยคิชใครเท่กว่ากัน เปรียบเทียบเปรียบเทียบว่า base ว่าสองคนนี้แม่งโคตร flashy pass เหมือนกันทั้งคู่อะแต่ทำไมคนสนใจลาเมโลโหสัก เท่ วัยรุ่น ร่างกายดูดี เปรียบเทียบกับโยคิช ไอ้อ้วน ช้า แบบหน้าตาซึมซึมทึมทึมๆ ตอนเล่น เออแบบวิ่งก็อย่างเงี้ย วิ่งก็อย่างเงี้ยนึกภาพออกปะคือ personality แม่ง แม่งขายใครไม่ได้ ไฮไลท์ก็ไม่มี narrative ก็ไม่มี media attention มึงก็ไม่สร้าง นึกภาพออกปะคือแม่งต่างจากแบบอ่ะโจอี้ joel embiid แบบ เออ กู อย่างนี้นะ โอ้ yeah lebron james ลง Twitter นะจามอแรน I'm fine in the West เอ่อเทรยังปากดี ไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อันนี้คือ อันนี้คือผมวิเคราะห์แบบจริงจังนะแบบ มันไม่มีอะไรเลยเว้ยที่ที่คนจะต้องแบบ โอ้เชี่ยโยคิชแม่งท้า Embiid ว่ะแม่ย้อย แบบอารมณ์แบบโยสมมุตินะสมมติสมมุตินะถ้าโยคิชบอกว่า Embiid เหรอ he is sec- uh, he is the second best center in the league because I'm the one of the best โหนึกภาพออกปะ media แม่งจะประโคมแบบตุ้ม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 โยคิชแม่งประกาศแล้วเขาคือ no ไม่มีอะไรอย่างนั้นครับ โอ้ Embiid เขา deserve ที่จะได้ เอ็ม วี พี เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมจริงแล้ว แล้วสื่อจะเอาเหี้ยอะไรมาเล่นน่ะ ถูกปะไม่มีอะไรเลย อันอันนี้คืออันนี้คือเรื่องที่เราต้องยอมรับอย่างจริงจังเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ผมวิเคราะห์เรื่องนี้มาหลายปีแล้วนั่นก็คือ คนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เล่นได้มีประสิทธิภาพ กับคนที่เล่นได้เอ่อมีไฮไลท์หรือแม้กระทั่งมีประสิทธิภาพและไฮไลท์อย่าง lebron james อะมัน got media attention ไปเยอะมากๆ lebron james นี่คือมีโคตรมีประสิทธิภาพ และโคตรมีไฮไลท์นึกภาพออกปะอันเนี้ยมันส่งเสริมให้เลบรอนกลายเป็น media attention แบบทุกคนจะสนใจแก แล้วแกเป็นแบบ powerful ของลีกอะ narrative ปูมาตั้งแต่ สิบแปด นึกภาพออกไหมครับ แต่โยคิชไม่มีสิ่งนั้น แล้วทีนี้คืออีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เรื่องนี้ผมว่าสำคัญมาก คือการเล่นยังไงให้ตามเขาได้ ทุกคน get คำนี้ปะเอ่อผมเห็นหลายคนบ่น ผมเข้าไปในเข้าไปเช็คใน ไอ จี เข้าไปในเช็คในทวิตเล่นๆ เรื่องเกี่ยวกับ Basketball ผมก็ไปอ่านนั่งคอมเมนต์ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือ โอ้เนี่ยไปเล่นบาสตอนเย็นนะ สัตว์เอ้ย แม่งไม่ทำอะไรกันเลย จับมาแล้วก็ยิงสาม เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่า relationship กับสิ่งที่เราเห็น ถูกป่ะ relationship กับสิ่งที่เราเห็น แม่งไม่มีเลย มันมันไม่เชิงไม่มี แต่คนอาจจะไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าโยคิชเก่งอะไร เดี๋ยวผมพูดให้ฟัง devin booker demar darozan เจสันเททัมสามคนนี้มีบางอย่างที่คล้ายๆกัน ลูก mid range ลูกศิษย์โคบี้ ถูกปะ fade away แค่สามเรื่องนี้ทุกคนสามารถไปเล่นตามได้แล้วนะ บัฟมารับบอลที่โพสพิงพิง fade away หรือไม่ก็แบบใครสักคนที่ยิงระยะกลางแม่น เชี่ย เฮ้ยเชี่ยเนี่ย มึงไอไอไอสมชายแม่งเล่นโคตรเหมือนเดมาเลยเว้ย ทุกคนมันมี touch point เว้ย แบบ นึกภาพออกว่า แบบ ไอเชี่ย สมมติคนยิง mid range แม่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชี่นี่แม่งเจสันเททัมสัสๆเฮ้ย นี่แม่ง devin booker สัสๆเลยว่ะเพื่อน แม่งเล่นอย่างนี้เลย แม่งโคตรแบบเออ demar darozan เลยไอ้ไอ้เนี่ยนะ demar darozan เมืองไทย ถ้าคนยิงสามแม่น เชื่อมึงเคยเห็นเปล่า เนี่ย Stephen Curry เมืองไทย นี่เลยมึง นี่กูแนะนำไอ้ศาสตร์ไอ้คนนี้แม่งอย่างเดือด ใครที่สูงๆหน่อย เล่นเป็น forward อ่ะสักประมาณคือหกฟุตแปดก็มันมากเกินไปเนาะสำหรับคนไทยหรือแม้หรือแม้แต่คนทั้งโลกอะผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า touch of point ของ lebron james คืออะไร ร่างใหญ่ แข็งแรง จบใต้แป้นดี ยิงก็ได้เป็นคนข้างเอ่อเป็นคนที่ค่อนข้าง versatile เป็น all rounder คนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมึงพี่คนนั้นแม่งแกแข็งสัตว์ แล้วแบบแกเล่นโคตรดีเลย มี court vision ดีสัตว์ มึงโคตร lebron james แกร่างอย่างหนา คือคือมึงกันเขาไม่ได้เว้ยเวลาเขา drive ไป นึกภาพออกปะแล้วแล้วจามอแรนคืออะไร จามอแรนโอเค หลาย ๆ คน dunk ไม่ได้แบบจามอแรนแต่เชื่อผมเถอะ ในประเทศไทยมันก็มี เฮ้ยเฮ้ยมึง พี่คนนี้แม่งเร็วสัสสัสพี่คนนี้แม่งเร็วสัสสัสเลยเว้ย บ้าจัด แล้วแม่งจบ layup แบบยังกับดีโรสไอ้เชี่ยเหมือนจามอแรนอยู่นะ เหมือนจามอแรนอยู่เร็วแม่งข้ามอย่างจี๊ด ทุกคนทุกคนเห็นว่าว่า feeling ของการ touch เข้าไปแตะตัวกับนักกีฬาให้เรารู้สึกว่าเหมือนนักกีฬา no one หรือไม่มีใครเลยครับ ที่ที่มันจะใกล้เคียงกับโยคิชขนาดนั้นอะโยคิชเดี๋ยวผมเล่าให้ว่าทำไมโยคิชถึงมันถึงมีอะไร สูง เล่นเป็นเซนเตอร์ vision ดีเหี้ยๆส่งดีเหี้ยๆทำแต้มได้ทุกอย่างทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายจัดๆ หรือเบสเอาง่ายๆคือ basic มึงดีที่สุดในโลกอะชิดข้ามห่างยิงโพสเล่นคนเดียวมึงจบสกอร์ได้ ถ้ามึงอ่าถ้ามึง double team กูแค่จ่าย เอ่อแล้วก็เล่น rebound เก็บ rebound เก็บอยู่ใน spot ที่ดี ทุกสิ่งที่ผมพูดมา มันไม่ได้ touch เลยเว้ยนะ กับกับคนทั้งโลก หรือถ้า scope ให้เล็กลงในไทยอีกอะผมว่าไม่มีเลย เพราะว่าอะไรฮะ เพราะอย่างแรกคุณจะหาคนสูงระดับเอ่อมันไม่ใช่ต้องหกฟุตสิบของประเทศไทยประมาณสองเมตรสองเมตรนิดๆอะแล้วแล้วมึงจ่ายได้เหมือนโยคิช จบใต้แป้นได้ดีเหมือนโยคิชเอ่อยิงระยะกลางได้ดีเหี้ยๆระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างโยคิช หรือแม้กระทั่ง สาม แต้มยังได้เหมือนโยคิช หรือแม้กระทั่งการส่งกับ court vision ของคุณให้ได้อย่างโยคิชอะคือผมว่ามันมันหายากมากๆแล้ว และบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกมของนิโคลาโยคิชมันคืออะไร นึกภาพออกปะ นั่นนั่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแบบอย่างใน All Star เงี้ยเขาเขาก็ไม่ได้เป็นที่สนใจนึกภาพออกไหมเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อการเล่น All Star การเล่น All Star คือยิงสาม flashy pass ในในยุคสมัยปัจจุบันนะไม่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 นับยุคสมัย เก้าสิบ นะ เชื่อผมปะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเล่าถึงเรื่องนั้นเอาเอาเรื่องนี้ก่อน คือคือเขาไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาแบบนั้นเว้ยโยคิชก็บอกว่า กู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 ไม่ได้ แบบอะไรกับเกมเนี้ย ก็คือไม่ได้อะไรกับเกม All Star เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดอะทั้งหมดทั้งมวล personality เอ่อ media attendance เอ่อไอ้ media attention ถูกไหมการได้รับความสนใจจากสื่อไฮไลท์หรือว่าการ touch ผู้เล่น การที่คนอื่นจะเข้าใจในเกมของเขาได้อย่างง่าย ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย โห มันหายากมากครับ มันหายากมากที่คนจะสามารถไปเขาเรียกว่าไป impress กับตัวเขา หรือว่าไปไปสัมผัสตัวเขาได้อะ เออ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในบาร์ที่สูงและ และมันดู easy ไปหมดจนไม่มีอะไรที่มันแบบ กูต้องสนใจเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะแล้วเรื่องสุดท้ายละใครมีอะไรเพิ่มเสริมเพิ่มเติมมากกว่านี้บอกกันได้นะครับ บอกกันได้ว่าให้ไปใช้ RHINOShield ครับ RHINOShield นะฮะเคสนี้ดีมาก เคสนี้ดีมากนี่ผมใช้มานานแล้วนะตั้งแต่ได้มานะครับ มีหลายอย่างเลยฮะที่ใส่หูฟงหูฟัง เคสทุกทีมมีหมดนะครับ แล้วมี ทรี ดี Limited Edition ด้วยปะโถแฟนแฟนเลเกอร์เป็นแฟน Warrior ไปซัดมาฮะ แล้วก็มี grip ด้วยมีที่ใส่หูฟังไปซัดมาครับ แล้วต้องใช้โค้ดอะไรครับ ต้องใช้โค้ดอะไรครับ ต้องใช้โค้ด DCBNBA สิครับ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ปะโถเอ้ยนะครับ บอกเลยครับว่าใช้ยี่ห้อ RHINOShield เคสคุณ บอกเลยว่าจี๊ดใจ จี๊ดสุด จี๊ดจริงนะครับ แล้วอย่าลืมใช้โค้ด DCBNBA ด้วย ช่วยไปอุดหนุนกันด้วยนะครับนะอ่ะเนาะทีนี้ผมจะปิดท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกันทุกคน เอ่อผมขอพูดถึงเรื่องเกม เอ็น บี เอ All Star หน่อย อย่างที่ทุกคนรู้เนาะในปีที่ผ่านมา คือจริงๆผมผมผมคิดว่าเลบรอนคงไม่ได้อยากเลือกโยคิชด้วย แต่ที่โยคิชบอกคือเขาเขาไม่เห็นลารีมาเคแนนเขานึกว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกเลือกในในในเกม เอ็น บี เอ All Star ปีล่าสุดใช่ป่ะเขาก็เลยเดินไปหาเลบรอนทั้งทั้งที่เลบรอนมี joel embiid อยู่แล้ว ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ใช่ปะวะ เออเออสักอย่างอ่ะอ่ะแต่ช่างแม่งเหอะนะครับ แต่เอาเป็นว่าทุกคนนึกภาพดิว่าถ้า เอ็น บี เอ All Star เหมือนยุคสมัยแช็ค โคบี้ versus เอ็ม เจ อ่ะ เชื่อผมเถอะครับ โยคิชจะเป็นคนแรก ที่ไม่ว่ากัปตันทีมไหนก็ตาม จะต้องเลือกเขาให้อยู่ในทีม เออ เชื่อผมดินะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูก <coughs> เขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้เล่นแบบเกมแบบเกมโชว์อ่ะ เขาถูกสร้างขึ้นมาให้เล่นใน real game อ่ะ เออ เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจที่เขาจะโดนเลือกเป็นอันดับรองสุดท้ายหรืออันดับสุดท้ายในในในตำแหน่งตัวจริงเลยนึกภาพออกไหมเพราะว่ามันไม่ได้เล่นกันแบบนั้นอ่ะ กว่าโยคิชจะขึ้นกว่าโยคิชจะยิงสามสุดท้ายมันไม่ได้อะไร ถ้าทีมต้องการชนะคุณต้องเอาปีก คุณต้องเอาแบบว่าพวก forward เร็วๆ สวนกลับ ยิงสามแม่นๆ นึกภาพออกไหมเออ แต่แค่พลิกนิดเดียวว่าย้อนกลับไปใน competitive เอ็น บี เอ All Star โยคิชน่าจะเป็นคนแรกไม่ว่ากัปตันคนไหน ที่จะเลือกเขาเข้าไปในทีมนะฮะเนาะก็อันนี้เป็นวิเคราะห์จริงจังเลยนะ แบบไม่ไม่ติดตลกไม่อะไรเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันสร้างขึ้นมาเป็นวงกลมเนี้ยมันทำให้นิโคลาโยคิชไม่มีคนสนใจ แต่ผมขอปิดท้ายตรงนี้อย่างเดียวว่า เขาคือคนที่เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากๆจริงๆนะครับ แล้วผมคิดว่าทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่า กูไม่จำเป็นต้องมีไฮไลท์ กูไม่จำเป็นต้องผอมเพรียว กูไม่จำเป็นต้องเท่ กูไม่จำเป็นต้องด่าใครออกสื่อ หรือไม่จำเป็นต้อง critics หรือไม่จำเป็นต้องแบบโชว์ power ของตัวเองออกมา แต่ทุกคนก็ทั้งโลกตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะยอมรับเขาแล้วครับว่า คุณไม่ต้องการอะไรเลยครับ คุณแค่ขึ้นไปเล่นใน stage ที่มันใหญ่ที่สุด และโชว์ให้ทุกคนเห็นพอครับว่า ไอ้ลูก hook โง่ๆ ไอ้ลูกยิง mid-range โง่ๆ ไอ้ลูก flashy pass ที่มาบ้างไม่มาบ้างอ่ะ มันโชว์ความสุดยอดของเขาแค่ไหนนะฮะ ประมาณนั้นฮะสำหรับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนครับ หวังว่าใครมีอะไรก็มาแชร์กันได้นะ ผมคิดว่า อืมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า